แม้ว่าในวันนี้ทางกลุ่มจะนะรักถิ่นที่ขึ้นไปปักหลักชุมนุมข้างทำเนียบรัฐบาลต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 ประกาศยุติการชุมนุมบริเวณข้างทำเนียบรัฐบาลแล้วและเดินทางกลับบ้าน หลังครม.มีมติให้ตั้งคณะกรรมการศึกษาผลกระทบต้นแบบนิคมอุตสาหกรรมเพื่ออนาคตจะนะแต่ยังไม่ได้ชะลอโครงการ แต่ที่จังหวัดสงขลาได้มีเครือข่ายประชาชนจะนะอาสาเพื่อพัฒนาถิ่นจาก3ตำบลทั้งตลิ่งชัน นาทับ และสะกอม ได้เดินทางไปรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินโครงการนี้ต่อไป โดยยื่นหนังสือให้กับนายวรณัฐ หนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีให้เดินหน้าโครงการให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ และพร้อมที่จะขึ้นไปชุมนุมที่หน้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลและพรรคการเมืองฝ่ายค้านได้รับรู้และเห็นพลังของประชาชนชาวจะนะอย่างแท้จริง เราไปดูภาพบรรยากาศทั้งหมดกันเลยครับ
ถ้าอยากก็ต้องช่วยกันนำเสนอในประเด็นที่ถูกต้อง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือเสียงของพวกเรานะคะ อยากให้ทางข้างบนหรือว่ารัฐมนตรีนะคะฟังเสียงพวกเราบ้างพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ที่ทุกอย่างถูกกีดกันถูกรังเกียจทั้งที่เขาอยู่ทำมาหากินเฉยๆนี่เพื่อจะพูดให้พี่น้องของเราโครงการข่าวมาในบ้านเราพันเพชรข้านการไป เราสนับสนุนไหมพี่น้อง31 หมู่บ้าน31 เวที3 ตำบลของอำเภอจะนะนะคะเราทำมาหมดแล้วนะคะ31 เวทีผ่านไปได้เรามีการคิดแผนงานที่จะพัฒนาหมู่บ้านตำบลของเราพันผือนะคะถ้ามันเกิดนิคมอุตสาหกรรมนะเราจะทำพันผือภายใต้นิคมโยเสียงของคนที่ไม่เห็นด้วยในเวทีเราก็รับฟังนะคะผู้นำ10 องค์กรไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นผู้นำเอง ชาวบ้านทำเองนะคะแต่หน่วยงานรัฐสนับสนุนใครที่มีบัตรประชาชนมีเจอโยใน3 ตำบลนี้เราให้เดินข่าวหมดเลย เพราะเจ้าหน้าที่คนอื่นๆไม่รู้จักตามในบันทึกข้อตกลงผลการเจรจาการแก้ไขปัญหาระหว่างกลุ่มจะนะรักถิ่นกับผู้แทนรัฐบาลเมื่อวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2563 ซึ่งแม้ว่าจะมีอีกไม่กี่ปีก็ตามแต่สำคัญอยู่ที่การสร้างภาพอนาคตของลูกหลานพวกเรามีหน้ามีตาเช่นเดียวกับพี่น้องในพื้นที่ต่างอำเภอและต่างถิ่นที่ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายประสานวัง
การพัฒนา เรียบร้อยนะครับสุดท้ายพ้องใจฐานรองผู้ว่า
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับท่านจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลา จริงๆแล้วท่านอยากจะมาพบพวกเราด้วยตัวท่านเองแต่นี่ท่านติดประชุมในเรื่องสำคัญของจังหวัดนะครับเพื่อรับฟังเสียงของพวกเรา จะรีบให้ถึงมือโดยเร็วขอให้พวกเราสบายใจนะครับแค่อื่น นะครับนี่คือจุดหมายหลักและจุดประสงค์หลักที่ทำให้เรื่องนี้กระจ่างขอให้พี่น้องสบายใจครับท่านผู้ว่าจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลายืนข้างพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของชาวจะนะและของชาวสงขลาครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับขอบพระคุณมากเราในวันนี้ได้มาแสดงจุดยืนทางความคิด